สวัสดีครับ ผมแซงค์ กฤษฎา จำรูญจารีตนะครับ แชมป์ประเทศไทย สอง สมัยครับ นักแข่งสังกัดทีม Honda ครับ ตอนนั้นที่เริ่มสนใจกีฬาประเภทนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่อายุ หก ขวบครับ เป็นคุณพ่อนะครับที่ได้ขี่รถก่อนครับ ส่วนตัวเองก็ชอบด้วย เพราะว่าเมื่อตอนเด็กนะครับ ก็ได้ปั่นจักรยานโดดลงฟุตบาทนี่ครับ ก็ทำให้ซึมซับอยู่กับในวงการนี้ครับ แล้วก็โตมาแล้วก็ได้ขี่รถครับ
แซงเริ่มสนใจกีฬามอเตอร์สปอร์ตจากการสัมผัสฝุ่นดินทรายเมื่อครั้งวัยเยาว์ เนื่องจากคุณพ่อเป็นนักแข่งรถโมโตครอสมาก่อน แซงจึงรบเร้าคุณพ่อให้ฝึกขี่รถจักรยานยนต์ให้ด้วยวัยเพียง หก ขวบ
เป็นคุณพ่อครับที่ ที่เริ่มที่เปิดใจให้ได้ขี่รถวิบากครับ เพราะว่าตอนแรกพ่อก็กลัวอันตรายที่เกิดขึ้นกับร่างกายด้วยครับ พ่อก็เลยไม่ไม่อยากให้ขี่ แต่ว่าด้วยใจของตัวเองครับที่อยากขี่จริงๆ แล้วก็รักในกีฬาชนิดนี้จริงๆ คุณพ่อก็เลยยอมให้ขี่แล้วก็ยอมฝึกหัดให้ครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าด้วยในที่คุณพ่อนะครับ ฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายครับ ก็คุณพ่อให้ขี่รถ รู้สึกว่าจะเป็นรถจีนครับ ที่ที่รถจีน <laughs> ก็มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอกครับ ด้วยใจรักก็พยายามฝึกขี่ครับ ฝึกทุกวันครับ บางทีล้มแล้วก็ร้องไห้ บางทีล้มก็มีคนจับรถอีกคนหนึ่งอุ้มตัวแซงเนี่ยครับ ไปขี่รถแล้วก็บิดไปต่อครับ มันเป็นความรู้สึกที่ดี <laughs> แล้วก็น่าจดจำมากครับ อายุตั้งแต่หกขวบครับ ถึงอายุสิบสองขวบเลยครับ ก็เป็นคุณพ่อคนเดียวเลยครับ ที่อบรมสั่งสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้ครับ ด้วยด้วยใจรักทั้งนั้นนะครับ แล้วคุณพ่อก็ไม่ได้ขี่รถเก่งด้วยครับ ก็เป็นคนที่ก็ใจรักเหมือนกันครับ
แม้ว่าในช่วงแรกที่เด็กน้อยจากราชบุรีลงแข่งขันในงานต่างๆ ยังคงไร้โพเดียม แต่เจ้าตัวก็มีความสุขทุกครั้งกับการได้บิดรถเครื่องลุยฝุ่นในสนาม
ตอนที่เริ่มขี่ตอนแรกนะครับ คุณพ่อก็เริ่มฝึกหัดจากสนามที่เป็นเรียบๆครับ ก็ขี่มาเรื่อยๆครับ ขี่มาเรื่อยๆ จากนั้นก็ได้ได้ไปแข่ง ตอนนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นงานภูธรหรือว่าเรียกๆง่ายๆก็เป็นงานวัดอะครับ ก็ไปแข่งไปก็ล้มไป เคยไปแข่งครั้งหนึ่ง อืม <laughs> ไม่ชนะแล้วก็ไม่ได้รางวัลอะไรเลย แต่ว่ามีลุงที่ขายปลาหมึกอะครับ <laughs> เขาเหมือนเหมือนว่าถูกใจแล้วก็ให้ปลาหมึกมาสองไม้
หลังจากที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาหลายปี ทำให้คุณพ่อตัดสินใจดันให้แซงลงทำการแข่งขันรายการใหญ่ในระดับชิงแชมป์ประเทศไทย ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี
บางทีก็ขี่ได้อันดับบ้าง อันดับสี่ อันดับห้าอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองก็เริ่มเริ่มทำได้แล้ว เริ่มขี่ได้แล้วครับ คุณพ่อก็เลยอยากส่งไปแข่งรายการชิงแชมป์ประเทศไทยครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะอายุประมาณ สิบเอ็ด ขวบครับ คุณพ่อเห็นแววด้วยครับ แล้วก็มีลุงคนหนึ่งครับ ที่ได้ชักชวนกันไปแข่งรายการชิงแชมป์ประเทศไทยครับ แข่งในรุ่น หกสิบห้า ซีซี ครับ อายุไม่เกิน สิบสอง ปีครับ ตอนนั้นก็จะเป็นรถ รถคันที่ใหญ่ขึ้นมาจากรถ ห้าสิบ ซีซี อะครับ นิดเดียวครับ ใช่ รู้สึกว่าตอนนั้นก็รถของตัวเองก็ไม่ได้สู้คนอื่นได้เลยครับ ด้วยที่ทางบ้านก็มาด้วยใจรักจริงๆอะครับ